ไปดูแท่งต่อไป
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นแท่งสามเหมือนกันเห็นไหม
เนี่ย
เนี่ย
แดงปิด
แดงปิด
เขียว
เขียวปิด
แล้วก็
แล้วก็
เขียวเปิด
เขียวเปิดเนาะเขียวเปิดแล้วก็ขึ้นต่อ
แท่งนี้
แท่งนี้ firm ว่าขึ้นต่อแน่ๆก็กดขึ้น
เพราะว่า
เพราะว่ามันอยู่ในโซนยกตัวโซนต้านมันชนต้านไปหมดแล้ว
แล้วมันเกิด
แล้วมันเกิดเป็นเขียวแล้วอยู่แท่งสอง
เรากด
เรากดสามารถ
กดแท่ง
กดแท่งสองของหลังจากแท่งเปิดได้
เพราะแท่งนี้
เพราะแท่งนี้มันยืนยันแล้วว่า
มัน
มันเคยลงมา มันเคยขึ้นไปแล้วเนี่ยลงมาใหม่ แล้วก็เกิด
เป็น
เป็นเปิดเพื่อให้ราคาขึ้นไป
แต่เราเทรด
แต่เราเทรดแท่งสามนะ เพราะว่า
ไม่มั่นใจ
เราไม่มั่นใจว่าแท่งเนี้ย
แท่งสองมัน
แท่งสองมันจะเป็นแท่ง
มันจะ
มันจะ
มัน
มันจะ
ขึ้นไปจริง
ขึ้นไปจริงไหม
บางที
บางทีก็อาจจะลง
อาจจะลงเป็น
จะลงเป็นชุด follow trend
เราไม่
เราไม่มั่นใจพี่ไม่มั่นใจ พี่เลยรออีกแท่งหนึ่งในปรากฏแท่งนี้
เพราะว่า
เพราะว่า
เขียว
เขียวเปิด
ราคาขึ้น
ราคาขึ้นจริงก็กดขึ้นไป
กดขึ้น ถามว่ากด
ถามว่ากดแท่งนี้ได้ไหมจริงๆก็กดได้ แต่ว่าเนื่องด้วยว่า
เราอ่ะ
เราอ่ะ
เห็นมัน
เห็นมัน
เป็นชุด
เป็นชุด follow trend อ่ะ
เราก็
เราก็
ยังไม่เทรด
ยังไม่เทรด
เราก็ปล่อย
เราก็ปล่อยไป
จริงๆแท่ง
จริงๆแท่งนี้เรากลัวไง
เพราะมันเป็น
เพราะมันเป็นเปิด แต่ถ้าเกิดมันเป็นปิด
เราก็กด
เราก็กดลง
เนี่ยแหละ
เนี่ย
คือชุดเนี้ย
คือชุดเนี้ยคือตอบเหตุผลว่า
ทำไมแท่ง
ทำไมแท่งเปิด
ถึงไม่ซื้อ
ถึงไม่ซื้อลง
เอ้ยถึงไม่
เออถึงไม่ซื้อขึ้น
ไม่ใช่
ไม่ใช่พูดผิด
แท่งเปิด
แท่งเปิด
ทำไม
ทำไม
ไม่ซื้อ
ถึงไม่ซื้อลงในชุด follow trend
เพราะมัน
เพราะมัน
เพราะมันจะ
เพราะมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
พี่เลย
พี่เลย
ถ้าเกิด
ถ้าเกิดไม่ใช่แท่งที่เป็นแท่งปิด
หรือแท่ง
หรือแท่งมีไส้ทั้งสองฝั่ง เราจะไม่กดชุด follow trend
เราจะ
เราจะปล่อยไปอีกแท่งหนึ่งรอกดแท่งสาม
หรือว่าแท่ง
หรือว่าแท่งนี้มันยืนยันว่ากลับตัวเราก็กดลง
นะครับ
นะครับ
ส้มพอ
ส้มพอเข้าใจอยู่เนาะในชุดเนี้ย
ก็เห็นส้ม
ก็เห็นส้ม
ก็เห็นเคย
ก็เห็นเคยเห็นส้มกดอยู่นะ ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ก็เหมือน
ก็เหมือนกันก็
ก็อย่างที่
ก็อย่างที่ที่บอกเลย
บอก ประมาณนั้น
ประมาณนั้นเลย
นะครับ
นะครับ ถ้าเกิดเป็น
เป็นสอง
เป็นสองเอเขียวแล้วก็แดงสองแท่งลงมาอย่างเงี้ย แล้วก็มาเปิดเป็น
เขียวเปิด
เขียวเปิด
นะครับ
นะครับ
แล้วก็
แล้วก็อย่าเพิ่งเข้าออเดอร์ที่เป็น follow trend ให้รอ
รอแท่งนี้
รอแท่งนี้ก่อนว่าแท่งนี้เป็นอะไร
แต่ถ้าเกิด
แต่ถ้าเกิดแท่งเนี้ยเป็นแดงก็ช่างมันก็เราไม่ได้เสียออเดอร์ เราแสดงว่าเรากลัว
แต่หลักๆ
แต่หลักๆมันก็อาจจะขึ้นไปปิด
เป็นเขียว
เป็นเขียวเล็กๆแท่งต่อไปเราก็กดเขียวได้
แท่งต่อไป
แต่ต้องเป็นเขียวที่มีไส้ทั้งสองฝั่ง
เราสามารถ
เราสามารถกดขึ้นได้
นะครับ
นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเขียวกลับตัวก็กดขึ้นได้ ยกเว้น เป็นเขียวปิดนะ ถ้าเป็นเขียวปิดเนี่ยนั่นแสดงว่า โอกาสที่จะลงก็มีเพราะมันจะใกล้ชนต้านแล้ว จะถึงต้านแล้ว
แต่ถ้าเกิด
มันเลยไปเรากดซื้อขึ้นในเขียวปิดได้
ต้องบอก
อย่างนี้ก่อน
ถ้ามันเป็นแดงกดขึ้นได้ไหมคะ เนี่ย
ถ้าเป็นแดงลงมาเป็นแดงนะ
ค่ะถ้าสมมติว่าจากแท่งเขียวจากเนี่ยตัวเนี้ยมันเป็นเขียวใช่ไหมแล้วทีนี้ถ้ามันเป็นแดงแบบนี้ค่ะเราสามารถจะกดขึ้นได้ไหม
หมายถึง
ว่า
สมมติว่าแท่ง
นี้เป็นแดงเหรอ
หรือว่าแท่งนี้
หรือว่าแท่งนี้
ส้มดูแท่ง
ส้มดูแท่งไหน
เนี่ยพี่เอาเมาส์ไปชี้ แดงนี้แล้วก็เขียวเขียวถัดมาขวามือเขียวแล้วก็เขียวขึ้นไปหน้าค่ะแท่งนี้แหละ
ถ้ามันเป็น
เขียวตรงกลาง
เขียวตรงกลาง
เขียวตรงกลางเนี่ย
ค่ะถ้ามันเป็นแดงเนี่ย
เขียวนี้เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ แต่คือถ้ามันเป็นเขียวปิดเนี่ยโอเคสามารถพอจะรู้ได้ว่าแท่งถัดไปมันอาจจะลงเงี้ยค่ะแต่ทีนี้ถ้ามันเป็นแดงเนี่ย สามารถกดขึ้นได้ไหม เราจะสังเกตได้จากยังไงบ้างสมมุติว่าถ้าเรา กดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าเราปล่อยเลย
ถ้าเกิดแท่งนี้มันเป็นแดง
นะ
แท่งนี้เป็นแดงนั่นแสดงว่ามัน อยู่ในชุด follow trend มันเข้า follow trend ไปแล้ว
แท่งต่อ
ไปอ่ะ เขียสมมติว่าเป็นแดงมีไส้ทั้งสองฝั่งนะครับ
มีไส้
มีไส้เนาะ
เรา
ก็จะอิงตาม
แท่งเนี้ย
แท่งเนี้ย
เรากดขึ้น
เรากดขึ้นนะถ้าเป็นแดงเรากดขึ้นนะ
เราจะ
ไม่กดลง
เพราะว่า
แดงนั้นน่ะ
แดงนั้น ถ้าเป็นแดง
ถ้าเป็นแดงเปิด
เรากด
ลงได้แต่ถ้าเกิดเป็นแดงปิด
ไม่ใช่ดิ
ไม่ใช่ดิ
ถ้าเกิด
เป็นแดงที่มีไส้โดนมาด้านล่างเรากดลงดีกว่าเราจะไม่กดขึ้น
แต่ส่
วนใหญ่ที่เคยเห็นมา มันจะถ้าเกิดเป็นแดงนะถ้าเกิดแท่งนี้มันเป็น
เขียวเปิดแล้ว
เขียวเปิดแล้วแล้วกลับมาเป็นแดงเนี่ย มันก็มีแหละแต่ว่ามันมีน้อยซึ่งแดงแท่งนี้ถ้ามันลงมามันจะลงมาชนะเลยนะ
มันจะลง
มาชนะเลยถ้ามันลงได้มันคือชนะแท่งนี้เลยนั่นแสดงว่าถ้าเกิดมีไส้เราซื้อลงต่อแต่ถ้าเกิดเป็นแดงกลับตัว
เป็นแดงกลับ
เป็นแดงกลับตัว
พี่ว่า
มันจะกลับตัวขึ้น
แต่ถ้าเกิด
เป็น
ก็ซื้อขึ้นใช่ไหมคะ
ถ้าเกิดเป็นแดงเปิด
คือแท่งเนี้ย
คือแท่งเนี้ย
ถ้าเกิด
เป็นแดงเปิด
เรากดลง
เรากดลง
แต่ถ้าเกิด
เป็นแดงปิด พี่จะซื้อขึ้น
แต่ถ้าเกิด
แดงมีไส้ทั้งสองฝั่งเราก็ซื้อตามสีได้เลยหมายถึงอ่ะกดลง
ขึ้น
มันถ้าเกิดขึ้นมันมีลักษณะเดียวอ่ะ
คือ
ต้องเป็นแดง
ปิดเท่านั้น
ปิดเท่านั้น มันก็จะขึ้นได้
มันก็จะ
มันก็จะขึ้นตามไส้
ของแดง
ของแดง
ของแดงเปิด
ของแดงเปิด
เอ้ยของแดง
เอ้ยของแดงปิด
มันจะย้อนแย้งกันนะ
มันจะย้อนแย้งกันนะ
ส้มพอเข้าใจ
ส้มพอเข้าใจไหมว่า
ถ้าเกิด
ถ้าเกิดแท่งเนี้ยมันเป็นแดงเปิด
มันก็จะวิ่ง
มันก็จะวิ่งลง
ในแท่งตัด
ในแท่งตัดไป
แต่ถ้าเกิด
แต่ถ้าเกิดเป็นแดงปิด
มันก็จะ
มันก็จะย้อนขึ้นไปข้างบนเพราะวิ่งตามไส้ไปข้างบนไง
ทุกอย่างมัน
ทุกอย่างมันจะวิ่งตามไส้
ใช่
ใช่ เราจะมองมันจะวิ่งไปตามไส้ มันจะไม่ย้อนไส้นะ เพราะว่าแท่งนี้มันบอกมันเบรกไปแล้วว่า มันจะเลือกว่าจะขึ้นจะลงแล้วอ่ะ
หมายถึงแท่ง
หมายถึงแท่งต่อไปคือแท่งนี้มันจะเลือกขึ้นหรือลงแล้วอ่ะ
ไอเนี่ยที่
ไอเนี่ยที่มันเป็นเขียวอย่างเงี้ย มันเลือกที่จะขึ้นแล้วไงส้มพอเข้าใจไหม
จริงๆเรา
จริงๆเราสัญญาณมันมาตั้งแต่แท่งนี้แล้ว
แท่งต่อไป
แท่งต่อไปเนี่ยคือ
ถ้าเกิดเรา
ถ้าเกิดเราจะเทรดแท่งสามให้เราดูให้เราดูเลยว่าแท่งสามเนี่ย
แท่งสอง
แท่งสองมันจะเป็นอะไร ถ้าเกิดมันเปิดไปแล้ว แท่งสองอ่ะ
มันจะขึ้นต่อ
มันจะขึ้นต่อไหมถ้าขึ้นต่อเรากดขึ้นต่อ แต่ถ้าเกิด
มันเป็นแดง
มันเป็นแดง เราก็ดูมันเป็นแดงอะไร
ถ้าแดงปิด
ถ้าแดงปิด
เราก็
เราก็
พี่ก็มอง
พี่ก็มองซื้อขึ้น แต่ถ้าแดงเปิดพี่มองซื้อลง แต่ถ้าเกิดมีไส้ทั้งสองฝั่งพี่จะอิง
อิงตาม
อิงตามสีมัน
คือหมายถึง
คือหมายถึงกดแดง
เพราะ
เพราะ
นั่นแสดง
นั่นแสดงว่าแดงมันคุมกลับมาคุมหมดแล้ว
เพราะแดง
เพราะแดงข้างหน้าเนี่ยก็แดงสองแท่งแล้ว
ถ้ายังเป็น
ถ้ายังเป็นแดงอีกมันก็คงลง
ยกเว้นแดง
ยกเว้นแดงปิด
โอเค
โอเค
จริงๆควร
จริงๆควรจดนะไอ้พวกเนี้ย
แต่พี่ช่อง
แต่พี่ช่องพี่ท่องได้แล้ว
อ่ะอย่างรูปนี้
อย่างรูปนี้เหมือนกัน เห็นไหม
ขึ้นไปหนึ่ง
ขึ้นไป1 2 3 4กลับลงมา1 2 3 4นี่
1 2 3
1 2 3
1 2
1 2แท่งใหญ่ๆแต่จริง
แต่จริง
ๆ แล้วอ่ะวิธีการอ่านในตัวเนี้ย เราก็ดูเลยว่ามันขึ้นไป ขึ้นไปกลับตัวกลับตัวลงมากลับตัวก็เป็นแท่งกลับตัวอีก ก็เป็นแท่งกลับตัวอีก
มันก็จะลง
มันก็จะลงตามแท่งกลับตัวเพราะแท่งนี้ก็แท่งกลับตัว
นี่ก็ลง
นี่ก็ลง
เนี่ยมีแค่
เนี่ยมีแค่นี้เลย
แต่ถ้าเกิด
แต่ถ้าเกิดเป็น
พวกแดง
พวกแดงแปลกๆเพื่อจะแดงกลับตัวขึ้นไปเนี่ย มันก็จะบอกสัญญาณว่า
เริ่มมี
เริ่มเป็น
แดงปิดแล้ว
แดงปิดแล้วนะ แดงปิด
ข้างล่างแดง
ข้างล่างแดงปิดอะไรอย่างเงี้ยเราก็กดขึ้น ถ้ามันเกิดเป็นแดงปิดชนแนวอะไรอย่างเงี้ยเราก็อนุมานได้ว่า แต่ว่าที่กดลงก็เราก็มองว่ามันเป็นกลับตัวกัน
เป็นโซนกลับ
เป็นโซนกลับตัวแล้ว
เป็นแดงที่
เป็นแดงที่สมบูรณ์
ไม่ใช่แดง
ไม่ใช่แดงแบบ
อย่างเงี้ย
อย่างเงี้ย
เนี่ยแดงสมบูรณ์
เนี่ยแดงสมบูรณ์เนี่ย
พอเป็นปิด
พอเป็นปิดปุ๊บ
ขึ้นลงมา
ขึ้นลงมาปุ๊บเป็นแดงปิด
เป็นแดง
เป็นแดงเปิดเปิดลงมาเห็นไหมก็ลงต่อก็เป็นแดงปิด
พอปิดเสร็จ
พอปิดเสร็จก็เขียวเริ่มเข้าเห็นไหม
มัน
มันแท่งเข็มก็จะบอก
ในมัน
ในมันบอกในมันอยู่แล้วอ่ะ เราเห็นอยู่เนาะเห็นไหมถ้าเกิดเราไล่ชุดเนี้ย ไล่นี่ตั้งแต่นี่ขึ้นไปเป็นเขียวสองแท่งเขียวเปิดขึ้นไปแท่งกลับมาก็ไปต่อไม่ได้กลับมาเป็น แดงเปิดแดงเปิดก็เราก็กดลงซื้อลงมาเห็นไหมแดงเปิดกดซื้อลงมา ซื้อมาเสร็จก็ยังเป็นแดงเปิดแล้วก็กดซื้อลงมาต่อ พอต่อเสร็จ มันก็เป็นเขียวกลับตัว กลับตัวจริงไหมรออีกแท่งหนึ่งแท่งนี้แต่ว่า ระหว่างทางของแท่งเนี้ย ปลายไส้มันเยอะกว่าเราก็ เลือกที่จะซื้อขึ้นได้ ขึ้นไปก็เป็นเขียวกลับตัว พอเขียวกลับตัวเสร็จนะก็เป็นแดง
จะมองเป็นแดงกลับตัวก็ได้ แล้วก็เป็นแดงกลับตัวอีก กลับตัวหัวชี้ลงเนี่ยคือมันส่งกราฟลงนะ แต่ถ้าเกิดกลับหัวอย่างเงี้ย เนี่ยเขียวกลับตัวเงี้ยมันจะขึ้นต่อนะไม่เหมือนกันเพราะไอ้ตรงเนี้ยถ้าอยู่ตรงกลางมันชอบส่งราคาลง ถ้าอยู่บนแนวถ้าเป็นกลับตัวอย่างเงี้ยมันชอบส่งราคาลงแต่ถ้าเกิดอยู่กลางแนวถ้าตัวอย่างเงี้ยมันชอบส่งราคาลงแต่ถ้าตัวอย่างเงี้ยอยู่ตรงเนี้ย มันก็จะ
สลับเป็นแท่ง
สลับเป็นแท่งเขียว
หมายถึงจะเป็น
หมายถึงจะเป็นแท่งราคาเป็นสีเขียวนะตรงนี้จะเป็นสีเขียวแทนนะ